บ้านยังก็หมื่นทาน เห็นตลาดเห็นเห็ดไงก็เลยแวะมาอีกให้พี่ชมเลยเบิ้งอ่ามื้อนี้ก็มาหันก็มาตั้งแต่ อายโส มาได้สิกสิกลับไปยโสอีกคือเก่าล่ะ
อีแม่ย่างย่างคุกอยู่คักแจ๊กยังไปเก็บเห็ดเสยอยู่พุ่นน่ะ
ธุระ
อันนั้นแหละพระว่าคันแม่นบอกไปทำบุญสิไปบ่ล่ะยายสิบ่ว่าปวดขา
เอ้า
อ่านั่นจังว่าเนี่ยเหรอคุยกับแม่แล้วด้วย
ปวดขาใส่
แม่นยี่หน้ายานบ่จ้ะ
ปวดปวดขาฮะ
แม่นยี่หน้ายานบ่
แมนแมนยุ่ใส่อยู่บ้านไหนยาย
เอาคือรอแท้
เอาจัดสวลินปานนั้นไหม
เอามาแสดงคือเถ่าแท้
นาน
นั่นเด้อนั่นเด้อ
สะเทาะบาดเนี่ย
เออ เต้น ผู้ตื่นกับเพื่อน
เอา ยังยัง
บังอยู่ดิบังอยู่ตลกอยู่ดิ
บ่ปวดขาจะยังไปเก็บเห็ดนี่
กระปวดกระข้านไปแล้วจ้าใจรักเนาะ
อีแม่เอ้ยมาจากบ้านไหนมาจากบ้านไหน
ใจรัก อำเภอศรีสมเด็จจ้ะ
อื้อบ่ไกลเจอจุ
หลวงปู่ศรีไกลยุ่นแล้ว
หมานหม้อบานเนี่ย
กะหมันตัวน้อเห็ดก็รอบังเสียงผุนว่าหมันกะเสือเอาตัว
โอ้สบ เออนั่นน่ะเนาะ ไปบ้านกูเก็บได้หลายเทได้สูที
คันไปวัดแล้วบ่ไปได้เนี่ย
พูดแล้ว ใจรักเนาะ
เอ๊ะ คันเวลาไปวัดเนี่ยลูกเท่าลูกเต้าได้ส้ม
แมน
เวลาขันหมอลำสิงมาตั้งไปฮอดก้อนเขา
ว่า กูว่าไปดอกกูปวดขาวะที
เออ
กันไปทำบุญแต่ว่ากันไปหากินข้างไป
เออ ก็ไปบ้านหมอลำไปก้อนเขา เอาเขาทาเอาอย่างก่อนเนี่ยทาบางไม่บ่
กระทานี่แล้ว
เอาเงินให้เพื่อนเลยไปกันตัว
จ้า
แต่ละผู้ขายมาหาผู้ซื้อในเปียง
จ้าจ้าเอาเลยค่ะเลือกเลยผู้สื่อ
อืม <laughs> อันเจ้าขายยังได้เนี่ย
โลละสี่สิบบาทโลละสี่สิบ
ตามแม่สี่สิบ
เนี่ย
โลละสี่สิบบาทค่ะ
เอาไปเอาเบาหวานไปหาเบาหวานมันกันนะ
ได้ นี่ละถูกต้องแล้วค่ะ
เนาะเอาเจ้าสั่งเบิ้งเนี่ยเอา นี่
สองโลสองโลสองขีดแม่โอ้ยถุงกับหม้อไปไหนไกลแท้เนาะ
สองโลสองขีด เนี่ย สองขีดจะกระตื้มจะกระแล้วสันตัว
แม่สองขีดกระตุ้น
อ้าว
ไอ้ด้วยถุงแม่กันนะ
นี่บ้านผู้ใดบ่มีไฟฟ้าเด้อ พยายามปลูกไว้เนี่ย ไฟดับบ่ต้องห่วงบ่ห่วงนี่
บักฮวง
เออ <laughs> ให้ก็ให้ก็เสียงโซลาร์เซลล์ผู้แล้ว <laughs> ครับ ไปบาท อ่า ได้แล้วของฝากของต้อน ของฝากของต้อน
มาแล้วบอกมือไปบายแล้วในเร็ว
ใช่ล่ะ
ไปบายจุ๊บจุ๊บ
หลานสาวข่อยไหม
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บก่อนลูก
ไปบายจุ๊บจุ๊บในเร็ว
จุ๊บจุ๊บก่อน
ไปบายก่อนเร็ว
เอาไม่บ่ายเร็วไม่บ่ายเร็ว
ไปบายนี่ลูก
ไม่บ่าย
ไป
ไม่บ่าย เอา มันน่ะผู้ให้คน ไอ้ส่งญาติหลาย
คนมันผู้หาย เมื่อกี้มาเบิ้งเมื่อกี้เบิ้งมึงเราก็ยังยิ้มอยู่
เออมันคนมันคือคนสิลูก โอ้ยหลานเอ้ย ใหญ่ขึ้นมาอย่าดื้อได้
จ้า
ก่อนนอนสอนง่าย
อาจักบาทเลยค่ะ
สองอันนี้ร้อย เอาไปหนึ่งร้อย
ซองอันนี้ร้อยหนึ่ง
ร้อยกับเปียงจะที่ไปแกงใส่ว่ามีหมองแกงอ่ะ
เอาไปหนึ่งก็ตำหู
มันบ่ได้เมียนะขอได้วันนี้
บายไม่ได้ไปน้ำคน
โอ้ยเนี่ย
บายบายน้ำคน
อาจสิเห็นกันสิลูก บาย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 
ไปฟังตลกคือไปแล้วทำหนีหน่อยละ
อุ้ย ว่ากระไดคือคือผม คือผมเท่าแล้วก็เนี่ยเฮ้อ
ถามไม่ได้แล้วจะปีล่ะ
เฮ้อ
จะปีจะปี
ถามเราเลย
เอาจากปีพ่อซอยยังถามว่าถามหรอกว่าจะปี
ผมเกิดเก้าเก้าย่าย
ผมว่าผมจะพ่อซอยกับเอาพ่อซอยนั่นสองตัว
หกสิบหก
เออว่าตั้งสั้นกระจบ
บ่บ่อยากแปลแล้วนะ
ไม่อยากแปลจบหกสิบหก
เท่าแล้วละย่ายเท่าแล้วละครับ หากินไปตามซากเจ้าของละ ไป
หน้าปานที่หาสิบหกกระโดด
เจ้า
ทั้งหน้าทั้งส่ง
เจ้าก็จะหกสิบกลัวคือกันตัว
กลัวอยู่
นั่น เจ้าก็ยังแข็งแรงตัวหันพึ่งปังอยู่หัน
แข็งแรงไปโดนอยู่
อืม โอ้จะมาซาดเพิ่นมือของอยู่ของอยากของกินหลาย
อันเราใหญ่ขึ้นมาเห็นเล่าโหลดนี่หน่อยเล่ายังนี่อยู่
เรายังคือเก่าอยู่เนาะ
โอ้ยขอบคุณเด้อขอบคุณครับ
ยังรอคือเก่าอยู่เนาะ
เออเราบ่รอสร้างหัวแต่ว่าจะแข็งแห้ง
แม่นอยู่แม่นอยู่เป็น
เนาะ
แข็งแรง
โอ้
ไปได้มาได้
ก็ไปตามมันอายุไขละแม่เอ้ยการละเวลาเนาะ
เบิ่งเปิดเทียบเบิ่งเลยอยู่ไปเบิ่งหันเบิ่งนี่เจ้าไปยามผู้นั้นผู้นี้แต่แม่
แห้งเถ่าแห้งอายุหลายมาสั่งเป็นถือ
เอ้ยเป็นตาได้ ก็ถือรถ
เออแต่ว่าเถ่าก็บ่เฝ้าดอก กูได้เฝ้าก็ไปก้อนรถ
เฝ้านั่นน่ะ
เออ
เฝ้าหัวมัน
เฝ้าหัวมันลือ
ว่าคือว่าเข่าหัวมันดอก
ทั้งว่านี่แม่
เพิ่นว่าเพิ่นด้วยคืออย่างนี้เด้อที่เพิ่น
เห็นอยู่สบอ
อ้าวไปเห็นอยู่ได้อันนั้นล่ะเนาะ
โอ้ เห็นหน่อยเห็นหน่อยแม่เห็นหน่อย
แต่ว่าอันใดก่อนไหนแต่ว่า
โอ้ย
ถูกอันไหนโอ้ย
หนึ่งเบิ่ง
ไม่ธรรมดาเด้
สะอ่อน
เมาเราบันเราก็ต่ออยู่เข้าไป
เนี่ยเนี่ยผมมักไอเหลียแต่ว่ามันบ่มีหมวกอย่างอีลอกเนี่ยผมมักแต่เลย แกงอีลอกเนี่ยคันมีปลาแดกอึ่งใส่เนี่ยโอ้ยพี่น้องเลย อ่า อ่าปลาแดกอึ่งไหม
ว่าแม่นสิหลอกเจ้าก่อนบ่อีหลอก
ฮะ ว่าอีหลีผมมักอีหลีในแกงอีลอก แกงผมแกงผมแกงแซ่บทั้งหาก อืมนะ
แกง
อืมแกงมีสูตรตัวคันผู้แกงบ่มีสูตรคันเด้ อืม อ่า ใส่ละ ปลารสอ่ะ สีไปแกงใส่ละทองคำ สีไปปิ้งใส่โอ้ยเนาะอยากได้เด้อ ปลารสเนี่ยมักตัวนี้ไหม ไป เอาละครับพี่น้องพี่น้องเบิ่งซ้ำนี่เลยโอ้ทั้งปุ่นยังหลายตัวปุ่น
ปุ่นยังหลาย
ไปซองเบิ่งซองเบิ่งทั้งปุ่นดู เออทั้งปุ่นทั้งปุ่นยังยังหลายอยู่เด้ อ่า อีแม่เอ้ยนั่นก็มีเห็ดนอกก็มีเห็ดตัวนี้แม่ ปาด โอ้ยโอ้ยโอ้ยเห็ดจะไหนมากกระดอกกระเดียดเนี่ย อ่ะ เออเนี่ย
คือบ่ซื้อเห็ดก็ซื้อแต่บักนาวเนาะ
บักนาวมันได้หลายมือแม่ มันบ่เอาคือคือบักเห็ดเลย
กันเรียกยังไง
บักหอย บุย เดี๋ยวนู้น อ่าก็ตะกะแตนยงโย ผูกโบสีที่ออกจำปาเนี่ย
นายกเนาะ
นายก <coughs> แมน เบิ่งก่อน <coughs> แมน
ปลาแดกว่า
<coughs> อันนี้
ใต้ขี้กระบอก
อันนี้ฮะละคนเกิดบ่ทันสมัยนี้
สมัยโบราณ
ขึ้นกระบอง ขี่ย่างเอาขี่ย่างเห็ดนะ สมัยพอสมัยแม่เพิ่นบ่มีไฟฟ้าเขาเด้ โอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆขอบคุณครับแม่ยังไง
บักหมากไว้ผู้เฒ่า
บางหมากโอ้ยผู้เฒ่าเพิ่นบ่เคี่ยวหมากอีแม่ข่อยเลย
อันบ่ซื้อเห็ดบ่ค่ะ
ก็ซื้อจังสิไปแกงใส่นี่แหละคือปัญหามันยากเพราะแห้งเลย ผมบ่มีหม่องแกงมัน มันบ่ทันได้เข้าบ้านแม่ครับ
ผู้เพิ่นแจงผู้เพิ่นแจงให้ก็บ่มีเนาะ
เออแม่นแกงใส่หม้อล่ะก็แกงใส่กระทะมันก็บ่คือ
เห็นราคาสูงเลยนี่
มีแต่เนี่ยมังๆเบิดเงินยังว่ามาส้มซื่อๆ ไป เจ้าซื้อจังไหนโอ้ขายผู้บนขายขายไหนนี่
ขายสองร้อยจ้า
ตาหนึ่งเนี่ยนี่มาซื้อใส่แม่ท่านผู้ส้ม
เอายกขึ้นไปไหน
หามหามได้หามเอาเนี่ยเนี่ยหามเอาเนี่ย สองร้อย บ่ต้องยางพาโคกพาปลาตัวเนี่ย มาเลย เบิดก่อนได้นี่
ตาละสองร้อย
ตาละสองร้อยพนะอีแม่ข่อยนี่เดี๋ยวเบิ่งเลย สามตา
ไปหาเก็บเบิ่งแม่ของเขี้ยไม่ลมแต่ว่าจักเทีย
จังวันแล้ว
เออลมพูดลมภาพไป
อืมส่วนสิได้ซ้ำนี่มันธรรมดาดิที่ฟังมาซื้อปัง
กองกันคืออยู่นี่นี่ตัวที่ได้ช่องหลบช่อง
โอ้ยมันก็บ่กองกันขึ้น
ปอดตาแม่อ้อยยาแดงคนแม่ก็เตือนคนก็เตือน
แม่นให้ถึงแม่งบงหานดาด เต้นสามว่าผลตัวฮะเนี่ย
บอกมันเคยไป
เอาเคยตัวแม่เคยอยู่ เอามาให้มาให้ติดทางเพิ่น
อันอยู่จังหวัดใดก่อนจ้า
อยู่จังหวัดหนองบัวแม่เอ้ย
หนองบัว
หนองบัวลำพูตัว เห็นมาไปทั่วทิพย์ทั่วแดน
หอยไง
ฮะ
ค่ะโลนึง
โอ้สุดที่รักนี่นี่นี่ที่รัก
สั่งบ่สั่งกระจูบ
เออ <laughs> ตอนเช้ากินหอยแครงตอนแรงกินหอยหงาย เอ้ยพี่น้องเลย
มื้อแรงกินหอยจูบบ่ค่ะ
ตอนเช้ากินหอยแครงตอนแรงกินหอยหงาย งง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 
แล้วตอนสายๆกินอะไร
ฮะตอนสายๆกินกล้วยปิ้ง
อันนี้ตาเขาเด่น
ฮะ
ไอ้สองร้อยคือกันค่ะ
คือกันเลย บุ้ยเอารถปิกอัพมาใส่เอาใส่แม่ท่านผู้ชมนี่แม่นี่ ว่ามันธรรมดาได้หลายดีดิ
เป็นเมียบ้านข่อยเมาเบิด
อีหลีเด้ นี่มันบ่สนอย่างว่าสีเมื่อจากสีเมื่อมือไหนนะก็สิก็สิว่ากล้าซื้อเสียงไปนี่ ว่าทั้งคุณมันหายากเห็ดกระไดน้ำตลาดมันหายาก ผมเคยซื้อไปแกงเห็ดโคกเฮาแซ่บอยู่ฮะ ใส่ หลอกลวงบ่ โอ้ยบอกทั่วหลอกลวงตัวเนี่ย ที่บริษัทบ่ซื้อกันน่ะ
ซื้อให้นะ
ฮะ เอาซื้อเพิ่นก็ขายโดนแล้ว
เก้าบาทจ้า
เออนั่น เอาให้ได้ไหม
เอาแม่แอร์แอร์สามพันห้าสิบก็ได้นะคะ
เศร้าเดียวเศร้าเดียวเพราะกินน้ำทางนะ มาขโมยเลยก็ฮักแซ่บ น้องเลาะเบิ่งตลาดซ้ำนี่แหละตลาด อ่าตลาดยังก่อนแม่
หนองหมื่นถ่านค่ะ
ตลาดหนองหมื่นถ่านเด้อพี่น้องเคยเบิ่งใน ยูทูบ มามื้อนี้ก็เห็นอีกก็เลยเอามาให้เบิ่งเห็ดสุดก่อนเอาให้เอาให้เบิ่งอึ่งเลย อึ่งกับกบอ่าฮะ
เจ้าของได้ยังมัน
เจ้าของอ่ะ ได้บักทั่วหลอกลวง นี่ก็น่ากันนี่ล่ำล่ำหนักล่ำใหญ่
จ้าละสองร้อยค่ะ
อืมนี่ก็ มันดาเป้ง ขัวมันดาเป้ง
มันดาเป้ง
นี่ก็บุตรเน่า นี่ <laughs> สุภาพบุรุษเน่า
ลูกเมานี่
ลูกเมา <laughs> ครับพี่น้องครับพ่อกันทำนี่แหละเด้อทั้งคุณหันไปพุ่นเอียงใส่กรอกพี่ ห้อยย้ำยางนี่พี่มันมาลูกประคำเลย นี่แซ่บแท้ๆพี่น้องกินผู้เดียวตัวผู้เจ้าของพุ่น อาก็ฝากไว้สำหรับพี่น้องไกลไปไกลมากก็อย่าลืมแวะตลาดหนองหมื่นถ่านเด้อ ครับเป็นสินค้า จาก มือต่อมือเลยเด้ อ่าอำเภออำเภออย่างไรเหรอ
พนมไพรอำเภอพนมไพรค่ะ
โอ้อำเภอพนมไพรจังหวัดคือที่มันยโสหละ โอ้ร้อยเอ็ดบ่เนี่ยจังท่าน
ตะบ้านไป
ครับพี่น้องครับอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด อ่าอันนี้คือสถานที่ตลาดหนองหมื่นถ่านเฮาครับพอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมกันแล้วกันเด้อผู้ใดเป็นโรคริดสีดวงทวารฝากไว้ในสมุนไพรของใหญ่หนายานแก้โรคริดสีดวงทวารปลูกเดียวอายุครับศูนย์ แปด หก สอง สาม ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ท่านผู้ชมสวัสดีครับผม บาย ครับผมเอาโอ้ยเนาะ